ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่อง ดอกไม้กับสภาพอากาศ โดยนายศรัญญู สีแสนยง ทราบหรือไม่ครับว่าประเทศไทยของเรานั้นมีทั้งหมดกี่ฤดูกัน โดยภาพรวมแล้วประเทศไทยของเรามีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 3 ฤดูกาล อุณหภูมิเฉลี่ยโดยตลอดปีประมาณ 18 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีทั้งหมด 3 ฤดูกาล ได้แก่ ฤดูร้อน คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ฤดูฝน คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม และฤดูหนาว คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม ดอกไม้ประจำชาติไทยของเรานะครับ ก็คือดอกราชพฤกษ์นี่เองนะฮะ ที่มีสีสันสีเหลืองสวยงามนะครับ เมื่อเบ่งบานแล้วจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรี ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันดีนะครับ ในนามของดอกคูณนั่นเอง ดอกไม้ชนิดนี้นะครับเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเลยนะครับ ก็คือดอกไม้ดอกรองเท้านาลีเหลือง หรือรองเท้านาลีเหลืองเลยนะครับ ใบรูปขอบขนานออกดอกเดี่ยว กว้างประมาณ 8 เซนติเมตร ก้านดอกนะครับ ยาวตั้งตรงสีเขียว มีขนสีม่วงแดงจำนวนมาก กลีบเลี้ยงบนรูปไข่ โคนกลีบสีน้ำตาลอมเหลือง ปลายกลีบสีเขียว กลีบดอกรูปแถบ แกมรูปไข่กลับ โคนสีเขียว ปลายสีม่วงอมชมพู ขอบด้านบนหยักเป็นคลื่น มีขนปกคลุมทั่วทั้งกลีบ กลีบปากเป็นถุงลึก มีสีเหลืองอมเขียว มีจุดเล็กน้อย สีน้ำตาล จะออกดอกในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมนั่นเองครับ วันนี้เราไปรู้จักกับดอกไม้ในฤดูกาลต่างๆกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราไปรู้จักกันกับดอกไม้ในฤดูร้อนกันก่อนเลย อันแน่ๆก่อนที่เราจะไปรู้จักกันกับดอกไม้ในฤดูร้อนนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับฤดูร้อนก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ฤดูร้อนนะครับเป็นฤดูที่เริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ จนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ โดยเฉพาะเดือนเมษายนนะครับ บริเวณประเทศไทยมีดวงอาทิตย์อยู่เกือบตรงศีรษะในเวลาเที่ยงวันทำให้ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์เต็มที่ สภาวะอากาศจึงร้อนอบอ้าวทั่วไปครับ ดอกไม้ชนิดแรกนะครับในฤดูร้อนก็คือดอกทองกวาวนะครับหรือดอกจานนั่นเอง เป็นไม้ยืนต้นนะครับขนาดกลางสูง 5-15 เมตร ลักษณะใบนะครับเป็นรูปไข่เบี้ยวนะครับกว้าง 8-15 เซนติเมตรยาว 7-17 เซนติเมตรปลายใบมน โคนใบสอบ ใบแผ่นหนาหลังใบเกลี้ยง ท้องใบมีขนสาก เส้นแขนงใบข้างละ 5-7 เส้น ดอกออกดอกเป็นช่อแบบไม่แตกแขนงตามกิ่งก้านและปลายกิ่ง ช่อดอกยาวประมาณ 2-15 เซนติเมตรก้านดอกมีขนสีน้ำตาล ก้านช่อดอกยาว 3-4 เซนติเมตรกลีบรองดอก เชื่อมกันเป็นรูปบาตร ยาว 1.3 เซนติเมตร ผลเป็นฝักแบนรูปบรรทัด กว้าง 3.5 เซนติเมตร ยาว 1.5 เซนติเมตรผลแก่สีน้ำตาลอมเหลืองมีขนอ่อนนุ่มสีขาวเป็นมันมีเม็ดเดียวตรงปลายฝักครับ ดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีความสูง 10-20 เมตร ดอกขึ้นช่อเป็นช่อยาว 20-40 เซนติเมตรแต่ละดอกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 4-7 เซนติเมตรมีกลีบดอกสีเหลืองขนานกัน 5 กลีบ ผลยาว 30-60 เซนติเมตรและกว้าง 1.5-2.5 เซนติเมตรมีกลิ่นฉุนและมีเม็ดที่เป็นพิษจำนวนมาก ดอกดาหลาเป็นพืชที่มีลักษณะคล้ายข่ามีลำต้นต้นใต้ดินเรียกว่าต้นเหนือ ดินเป็นกาบที่โอบซ้อนกันเช่นเดียวกับพวกกล้วย ลำต้นเหนือดินสูง 2-3 เมตรมีสีเขียวเข้ม ใบมีรูปร่างยาวรีใบยาว 30-80 เซนติเมตร กว้าง 10-15 เซนติเมตรดอกบานเต็มที่จะมีขนาดความกว้าง ดอกประมาณ 14-16 เซนติเมตรยาวช่อละ 10-15 เซนติเมตรมีก้านช่อดอกยาว 30-150 เซนติเมตรครับ ดอกมะเขือเป็นดอกสมบูรณ์เพศ และเป็นดอกครบส่วนซึ่งประกอบด้วยกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันครับโดยมีกลีบดอกสีเขียวหนารูปร่างต่างจากกลีบดอกซึ่งจะมีสีต่างๆเช่นสีม่วงสีขาวและมีลักษณะบางกว่าส่วนใหญ่กลีบดอกมะเขือมีเพียงแถบเดียว ส่วนโคนดอกเชื่อมติดกัน ส่วนปลายแยกออกจากกันครับ ฤดูกาลต่อไปนะครับเป็นฤดูฝนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกับฤดูฝนกันก่อนเลย ฤดูฝนเริ่มต้นประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมเมื่อมีมรสุมเฉียงใต้ตกพัดคลุมประเทศไทย และนำร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านประเทศไทยทำให้มีฝนชุกทั่วไปร่องความกดอากาศต่ำปกตินี้จะพาดผ่านภาคใต้ระยะต้นเดือนพฤษภาคมแล้วจึงเลื่อนขึ้นไปทางเหนือตามลำดับครับ ดอกไม้ชนิดแรกนะครับในฤดูฝนก็คือดอกลีลาวดีนะครับ เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะออกดอกตลอดปี เลี้ยงดูง่าย และสีของดอกลีลาวดีนั้นนะครับ ยังมีความสดใส แล้วก็สีสันสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลืองอ่อน สีชมพู สีแดง และสีอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งบางดอกอาจจะมีมากกว่า1สีนั่นเองนะฮะ ดอกลั่นทมนั้นนะครับ ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติของลาวอีกด้วยครับ ดอกกระเจียวเป็นทรงพุ่มสูงประมาณ 55 เซนติเมตร ใบก้านใบสีเขียว โคนสีแดง ก้านใบยาวประมาณ 10 เซนติเมตร ส่วนใบกว้าง 7.5 เซนติเมตร ยาว 32 เซนติเมตร ช่อดอกยาวประมาณ 50 เซนติเมตร ใบประดับสีเขียว บางครั้งอาจมีสีชมพูแต้มมาบ้าง ใบประดับไม่มีขน ขนาดกว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 2.5 เซนติเมตร ใบประดับส่วนบนมีสีชมพูอมม่วง กว้าง 3.5 เซนติเมตร ยาว 5.5 เซนติเมตรครับ ดอกหน้าวัวเป็นไม้อายุหลายปี อวบน้ำลำต้นตรง โดยจะมีการแตกหน่อเลื้อย มีการเจริญยอดเดียว ส่วนช่อดอกของดอกหน้าวัวนั้นนะครับ เรียกว่าปลี คือส่วนที่เป็นดอกจริง ซึ่งประกอบไปด้วยก้านช่อ ซึ่งมีดอกย่อยเรียงกันอัดแน่นอยู่บนปลี จานรองดอกคลี่ปลีออก จะมีสีเหลืองอ่อน หรือสีปนแดงตามสายพันธุ์ ดอกที่อยู่โคนจะเปลี่ยนเป็นสีขาว ไล่ไปปลายปลี แสดงว่าดอกบานและพร้อมผสมพันธุ์ครับ ส่วนฤดูกาลสุดท้ายนะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ ก็คือฤดูหนาวนั่นเอง เป็นฤดูที่ใครหลายๆคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับดอกไม้ในฤดูหนาวกันก่อนเลยนะครับ ฤดูหนาวนะครับ เป็นฤดูที่เริ่มต้นประมาณกลางเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม ในช่วงกลางเดือนตุลาคม นาน 1-2 สัปดาห์ เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว อากาศแปรปรวนไม่แน่นอน อาจเริ่มมีอากาศเย็น หรืออาจยังมีฝนตก ฝนฟ้าคะนองอยู่บ้าง โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกลงไปซึ่งจะหมดฝน และเริ่มมีอากาศเย็นช้ากว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองครับ ดอกกุหลาบ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก มีใบย่อย 5-9 ใบ ออกสลับกัน ดอกเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อ กลีบดอกแบ่งเป็น 3 ชนิด คือ กลีบดอกชั้นเดียว จะมี 5 กลีบ ยกเว้นบางชนิดจะมีเพียง 4 กลีบครับ ส่วนกลีบดอกกึ่งซ้อนมี 6-20 กลีบ กลีบดอกซ้อนมีทั้งหมด 20 กลีบขึ้นไปจนถึง 50-60 กลีบเลย กลีบเลี้ยงมี 5 กลีบ มีสีเขียวหรือสีเขียวอมแดงครับ ดอกรักเล่ เป็นพืชที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม รากจะมีลักษณะคล้ายหัว ลำต้นแตกกิ่งสาขามากมาย ออกเป็นแบบเดียวกับเบญจมาศ ก้านดอกยาวแข็งแรง กลีบดอกแบ่งออกเป็น2ตอน กลีบดอกชั้นนอกนี้ตีแผ่กว้าง หรืออาจจะห่อเป็นหลอดก็ได้แล้วแต่ชนิดของดอก มีเกสรตัวผู้และตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เม็ดมีลักษณะเป็นรูปไข่ ดอกมีหลายสีเช่น สีชมพู สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง สีส้ม สีแสด สีม่วง หรือสีเหลืองนั่นเองครับ ดอกบัวตอง เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโก เป็นไม้ดอกที่มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี สามารถสูงได้มากถึง 5 เมตร ออกดอกเป็นช่อเดียว บริเวณปลายกิ่ง มีสีเหลืองคล้ายดอกทานตะวัน แต่จะมีขนาดเล็กกว่าดอกทานตะวัน ดอกวงนอกเป็นหมัน กลีบเรียว มีประมาณ 14-20 กลีบ ดอกวงในสีเหลืองส้ม เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ใบของบัวตองเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว รูปไข่เองครับ บัว เป็นพันธุ์ไม้น้ำประเภทพืชล้มลุก มีลำต้นและหัวอยู่ในใต้ดิน ซึ่งอยู่ในน้ำ จะมีการชูก้านและดอกขึ้นมาบนผิวน้ำ ใบมีลักษณะกลมกว้างใหญ่ ผิวใบเรียบ มีสีเขียวหรือสีน้ำตาลอ่อน ดอกเป็นกลีบซ้อนกันหลายๆขั้น ลักษณะดอกคล้ายรูปกรวย เวลาบานคล้ายกับร่ม ดอกมีสีขาว ชมพู เหลือง ผลคือส่วนที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งมีเม็ดประกอบอยู่ภายในจำนวนมาก ลักษณะขนาดสีสันของใบดอกขึ้นอยู่กับชนิดของสายพันธุ์ครับ ฮันแน่ ดอกไม้ทุกชนิดนะครับ ล้วนแต่ต้องการการดูแลรักษา หากเราคิดที่จะซื้อมาปลูกแล้วนะครับ เราควรที่จะหมั่นดูแลรักษาให้มันอยู่กับเราได้นานๆ แล้วก็เวลาออกดอกจะได้สวยงามตามฤดูกาลครับ สวัสดีครับ ผมศรัญญู สีแสนยงนะครับ เจ้าของผลงานนะครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องดอกไม้กับสภาพอากาศนะครับสำหรับโครงงานนี้นะครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นี้เป็นสื่อที่เน้น ความรู้นะครับเกี่ยวกับดอกไม้และก็สภาพอากาศในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสื่อที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ขอบคุณครับ